สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าสำหรับ อ่ะ สำหรับไลไลนี่เนาะจ้าแอนจอยสิมาสรุปผลแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะจ้าอ่าหลังจากเลิกงานเนาะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้า พูดคุยทักทายกันได้เนาะจ้าหลังจากที่แนวทางหวยรัฐบาลไทยออก ผลมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้า มื้อนี้แอดจอยก็เพิ่งเลิกงานเนาะก็เลยมาสรุปผลแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด ที่ตามแนวทางของแอดจอยกะเข้ามา รับชมกันได้เลยเนาะจ้า แอดจอยก็เพิ่งเลิกงานเนาะจ้าก็เลยมาสรุปผลแนวทางเนาะจ้าตอนแรกก็ว่า สิบ่สรุปผลแนวทางแต่ว่า รู้สึกว่าแนวทางรัฐบาลไทยนี่เข้าหนักเนาะก็เลย พูดคุยทักทายสรุปผลแนวทางกันสักนิดหนึ่งเนาะจากคุณสมใจ หวังผลขอบคุณนะคะ สวัสดีจากคุณ สมใจเนาะจ้า ขอบคุณที่เขามารับชมแนวทางให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมทักทายแอดจอยเนาะจ้า เสียงอาจสิสั่นๆไปนิดหนึ่งเนาะพูดคุยทักทายกันได้เนาะจ้า แอดจอยก็เพิ่งเลิกงานเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของเฮากันก่อนเนาะจ้าขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมเนาะจ้าตอนนี้ หกคนเนาะจ้ะหกท่านเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้า อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งผลแนวทางรัฐบาลไทยกันก่อนเนาะจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยวันที่สิบหก เดือนสามเนาะจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดจอยให้เด่นสองตัวเนาะจ้ะก็คือหกกับสามวิ่งลูด สำหรับผลออกเนาะจ้ะ บนออก แปดเจ็ดสามแปดเจ็ดสามนี่ของแอดจอยเข่าตัวเน้นเต็มเต็ม เจ็ดสามเนาะจ้าเจ็ดสามเข่าไปที่ สามเจ็ดเนาะจ้าบนเนาะอ่า สำหรับบนสามเจ็ดสามสามเจ็ดจ้าตัวเน้นเต็มเต็ม สองตัวล่างออกเจ็ดสามคือเก่าอีกโอ้โหเด้งตัวเก่าตัวเดิมเนาะจ้าเจ็ดสามเจ็ดสามบนล่างกันเลยที่เดียวเนาะจ้าโอ้โห สุดปังเนาะจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้เนาะ อ่าเจ็ดสามสามเจ็ดเด้งเด้งกันเลยที่เดียวเนาะจ้าบนล่างจะเด่นสามวิ่งรูดสามของเฮา มาเนาะจ้า สำหรับผลสรุปแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับสูตรสามตัวของเฮานี่ หลุดไปเนาะจ้ะสูตรสามตัวเนาะ สูตรสามตัวงวดนี้บ่เสียดเลยเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ถือว่าโชคดีเนาะจ้ะเพราะว่า แนวทางของแอดจอยนี่ ได้เลขเด่นเลขรูดชนกันเนาะจ้ะก็คือเด่นสามวิ่งรูดสามอีกสูตรหนึ่งได้เด่นสาม กับ ห้าวิ่งรูดสูตรกันแอดจอยจับให้อยู่ที่เลขห้า อีกสูตรหนึ่งได้เลขเด่นเลขรูดอยู่ที่ สามกับ หกวิ่งรูดแอดจอยก็เลยจับเอาสามกับหก สามก็เลยเด้งบนหลังกันเลยทีเดียวเนาะอ่าสำหรับผลรัฐบาลไทยวันนี้ก็ประมาณนี้ตามนี่เนาะจะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทาง รัฐบาลไทยกับแอดจอยเราจะพูดคุยทักทายกันได้เนาะ อ่าสำหรับรัฐบาลไทยนี่ถือว่าแตกนักกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะ หางวดติดเนาะจ้ะวันที่สิบหกนี่ถือว่าโอ้โหหางวดติดแล้วเนาะวันที่สิบหก หนึ่งอ่ะย้อนหลังกันจักนิดหนึ่งเนาะจ้ะ วันที่หนึ่งเดือนสาม บนเนาะจ้ะหาสองสองหาเนาะจ้ะ วันที่สิบหกเดือนสองบนเนาะจ้ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง อ่าสำหรับรัฐบาลไทยเนาะเข้ากันได้แบบต่อเนื่องเนาะจ้ะ ย้อนหลังนิดหนึ่งเนาะจ้ะเผื่อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บ่เข้าใจเนาะจ้ะ วันที่หนึ่งเดือนสองสองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่างเนาะจ้ะเก้าสองตรงตรงอ่ะ วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะ สี่เจ็ด สี่เจ็ดตรงตรงล่างเนาะจ้ะโอ้โหถือว่า หางวดติดกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะโอ้โหแตกนักพอสมควรเนาะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาเนาะจ้ะกะ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะโอ้โหมื้อนี้ถือว่า ปังปังรวยรวยยกช่องกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะแนวทางข่าวแอดจอยกะ ดีใจแล้วก็มีความสุขที่เห็นพี่น้อง เอฟ ซี ได้เนาะจ้ะ แต่ถ้าวันใดแนวทางหลุดอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะแอดจอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมย้อนหลังเนาะจ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าบ่เข้าใจหมองใดก็ สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ะฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและ กดกระดิ่งไว้อันนี้เสียงดังฟังชัดอยู่เนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะตอนตอนนี้หาหาหาคนเนาะจะหาท่านเนาะที่เขามารับชมในขณะนี้เนาะจ้ะก็ ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามเนาะจ้ะสำหรับ ไล่นี้แอดจอยมาสรุปแนวทางเนาะจ้ะสำสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอันนี้แอดจอยสิลงให้อีกที่ตอนใดเวลาใดอันนี้พี่น้อง เอฟ ซี ต้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะ อ่าก็ตามนี้เนาะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมทักทายแอดจอยได้เนาะจ้า สำ ตอนนี้แอดจอยก็เลิกงานพี่น้อง เอฟ ซี คือสิเลิกงานแล้วเนาะจ้ะตอนนี้ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วเนาะจ้ะ อ่าก็ โอเคเนาะจ้ะเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าอันนี้สำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเดี๋ยวแอดจอยลงให้อีกที่หนึ่งเนาะจ้ะก็ถ้าบ่อยากพลาดเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้ะอันนี้แอดจอยมาสรุปแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเนาะจ้ะ ก็ตามนี้เนาะจ้ะก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมของแนวทางแอดจอยเนาะแอดจอยต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุก ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้า อ่าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยกะเดี๋ยวแอดจอยสรุปให้อีกที่ ก็คือแนววันลงแนวทางเนาะจ้ะกะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดเนาะจ้าขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยในตอนนี้เนาะกะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าสวัสดีจ้า